ไปบ้านหัวใจและฉลองอะ ฉลองพันฉลองสองร้อยซับอะ อืม คิดจะฉลองสองร้อยซับเลยใช่ไหมล่ะ แถวนี้มัน ห้ามอยู่ใกล้สัตว์ประหลาด ฉลองสองร้อยซับน่ะ แถวนี้มันมีเอเลี่ยน
ในวันนี้เสียงโชคเมื่อปีที่แล้วศิลปินเสริมโชคเอิ้นขวัญวรัญญาก็ได้นำเอาบทเพลงดังอย่างกล้าบอก มาร้องเปิดเวทีให้พวกเราได้ไปม่วนซื่นกันมาแล้ว
มาถึงแล้วนี่ ถึงแล้วเป็นบ้านนี้ อาจจะเป็นตรงว่าเป็นห้องโล่งๆเลย อ้อ ตามมาเลย ชอบบ้านหลังนี้
มาต้องรีบ มาต้องรีบเราอย่ามานั่งนิ่ง
ป่ะ พี่เฟิร์สไป บ้าน
จบมหกยัง
สิบเจ็ดค่ะมห้ามห้าครึ่ง ใช่ค่ะ
อ๋อเรียนเราเรียนแค่ยังไม่มหกหนูออกแล้วนะคะ ครูครับหนูออกแล้ว
สอง
หนูอะ ชอบผู้ชายแล้วหนู
สิบบาท
อยู่หล่อโรงเรียน
ไปพี่เฟิร์สล่ะพี่เฟิร์สขึ้นมา โอ้รอพี่ด้วยรอพี่ด้วย รอพี่ด้วย ไปฉลองสองร้อย sub เลยอ่ะ นี่ฉลองสองร้อย sub ด้วย ดีใจไหมล่ะ
ประจำที่เออ
ฉลองสองร้อย sub ด้วยล่ะ มีเค้กก็มีด้วยนะฉลองสองฉลอง สอง
อ้อมแตนสตรีหรือฟ้าใครจะได้มาร้องเพลงแข่งกับ เจ อาร์ ครับ
อันนี้ฉลองค่ะ ฉลองประมาณสองร้อย sub เนี่ย ครับถึงแล้วครับอุ้ย
ยามอ๋อ
สวัสดีค่ะชื่อกิ๊กค่ะอายุสามสิบปีจังหวัดลพบุรีค่ะ
อะไร
ตอนนี้บ้านของกิ๊กอยู่กันสามคนค่ะ
ทอน
มีตัวกิ๊ก
ทอนสี่บาท
มีลูกสาวแล้วก็มีสามี
หนึ่งหนึ่งสอง
สามีกิ๊กทำงานโรงงานอยู่ค่ะ
โอเคเค้กนี่
ตัวกิ๊กเองว่างงานมาสาม
มี เค้กมากินใช่ไหม
คะ
วันเกิดเหรอ
เบาหวานความดันทำให้ต้องหยุดงานลางาน เข้าโรงพยาบาลไปรักษาตัวบ่อย
ไม่รู้
แล้วหลังจากที่แฟนทราบ พอเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่มีเงิน ก็ต้องไปเก็บ
โอเค
ขายได้หายำก็ไม่พอกันค่ะ
เค้กชมพูพิงมาก ก็น่าจะเป็นเค้กสีพิง
ก็ตอนนี้ก็สงสารอยู่ที่อยากจะช่วยหาทางขายของหารายได้เสริมมาช่วยแฟนค่ะ
ว้าวนี่เค้กสีพิงเหรอ งั้น อุ้ย ห้องน้ำอยู่ฝั่งข้างนอก ไปถอดหมวก
อยากเปิดร้านยำช่วยเหลือแฟน
ถอดหมวกออกก็ได้นะถ้าใครกลัวหัวโล้นนะ
เพราะว่าแฟน ทำงานคนเดียวตั้งแต่ ตั้งแต่กินของ
มันเค้กพวกนี้ทำเองเลยนะเค้ก
แกก็ทำงานมาคนเดียวตลอดเลยอยากแบ่งเบาภาระแฟนค่ะ
มันก็อยู่กับพี่ ห้องนี้ก็ดี ชอบห้องนี้มาก
ก็ยังบอกเขาว่า
เฟิร์สคงไม่ตามมาหรอก
เจ็ดปีแล้วขอบคุณที่ดูแลหนูมาตลอดขอบคุณที่ไม่ลืมกัน
อาจจะโดนเซอร์ไพรส์ โดนระวังโดนเซอร์ โดนเซอร์ไพรส์แน่ ฉลองสี่ร้อย sub กับพี่เฟิร์ส มันพี่เฟิร์สอะในเคยคือพี่เฟิร์ส
ขอบคุณที่ ค่ะ
จริงๆตัวหนูมันจะ
โอ้
จริงๆตัวละครหนูต้องใส่ จะถอดแมสไป โอเคอาบน้ำ
ความรักที่มีต่อสามีของอีฟช่างมีมากมายจริงๆครับทำให้ในวันนี้เธอจึง
เออ สบาย
ที่อยากจะมาหาทุนเพื่อมีอาชีพเสริมจากการเปิดร้านขายยำ
ปรับเวลาใหม่
ครอบครัวสามีของเธอจะได้ไม่ต้อง
ห้าโมงแล้วอาบน้ำ
เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรต่อช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับเธอกันครับ
อุ้ยบ้านหลังนี้ดีสุดพี่เฟิร์สอยู่ข้างบนพี่เฟิร์สอยู่ข้างบน
เชิญครับ
อ้าว ใช่เหรอ
มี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 หันมายิ้มนะ
ห้องสี่สิบเอ็ด
ใช่ไหม ลอย
และไปพบกับการร้องเพลงแบบเคลียร์บทสร้างสรรค์ของ
ห้องสี่สิบเอ็ด
เจ อาร์ ที่ทำให้กรรมการถึงกับเก็บตกไม่อยู่
โอเค
ไม่ได้
ไม่อยากเชื่อเลยว่า เจ อาร์ ไม่ได้ฝึก
โอเค จริงๆเป่า
โอกาสร่วมร้องเพลงชิงดาวกับไรอันจะตกเป็นของใคร
ทางผิดใช่ไหม ขอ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 เลย
มีขนมด้วย แค่มันมีขนมอยู่ด้วย
เหรอ
อืมอยากขนม
เธอชอบรสอันไหนขนม
ชอบหมดทุกรสเลยแต่ไม่ชอบรสมะเขือเทศ
และผู้ท้าฝัน
อะไร
มันคือรสอะไรไม่รู้
เข้าไปพิชิตเงินรางวัลน้อยที่สุดในรายการ
ตอนนั้นเห็นเป็นรสนม
ถ้าหลังจากนี้ได้ศูนย์
ตอนนั้นเห็นเป็นรสนมเนาะ
เขาจะได้เงินกลับบ้านสี่บาท
โนอา
ถือเป็นประวัติศาสตร์
โนอา
ได้น้อยกว่าค่ารถเมล์
เอาห้องนี้โล่งผิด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 ห้องผิดเข้าห้องผิด
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
มาเลย อ่ะ กับไพวันเกิดน้องดีกว่า
สำหรับบางคน ชีวิต
เซอร์ไพรส์วันเกิดหน่อย
ชีวิต
เจ้าหญิงไปเลยเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงโฟเซ่นดิ
ชีวิต
เจ้าหญิงเสื้อฟ้าเลยมาเลยมาเลยเดินมาเดินมา อ่าฉลองสี่พันซับเอาไหมสี่ร้อยซับอ่ะเอาไหมขอบคุณค่ะ วันนี้จะเลี้ยงเค้กด้วย ดีใจไหมน้อง
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ
ดีใจ
ปากสะอาดมากเลยค่ะ
มาก
อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบหกเดือน หกเดือนเลยนะคะ
มีบัวลายด้วยครับยาสีฟันเทพไทย เดียวปาก
ยุคนี้ต้องราคาดีคุณภาพไม่
ดีใจ
drop Baby Love Play Pants พรีเมียมซึมซับได้ถึง สิบ ชั่วโมงแห้งสบาย คุณภาพดีมากราคาดีเวอร์ใช้เลย
ดีใจมากๆเลย พี่ก็ดีใจนั่นแหละพี่ก็จะดีใจ
เมนูไหน
พี่ก็ดีใจ
ที่ได้เหมือนกัน เป๊ปซี่แม้เป๊ปซี่ไม่มี
ดีใจเหมือนกันเลยพี่เฟิร์สป่ะ
เป๊ปซี่ไหนก็อร่อย
อ่ะเดี๋ยวเลี้ยงเค้กเอาไหมไม่เอา ไม่ใช่วัน ไม่ใช่วันเกิดหนู เดือนธันวาวันเกิดหนู วันนี้วันเกิดหนู นี่ชอบชอบชอบ อืม อืม อืม
เฟิร์นคะเฟิร์นได้ซักผ้าซักผ้าบ้างไหม ใช้ใหม่ดาวนิสเมจิกผ้าหอมแค่ฉีดช่วยขจัดกลิ่นเหม็นได้จริง
อืม
ทั้งเตียง โซฟา ม่าน หอมมาซักใหม่ดาวนิสเมจิกผ้าหอม
ป่ะ อ่ะ คุณป้าสวัสดีค่ะป้าค่ะเจ๊อยู่ตรงนี้หน่อยนะคะเจ๊หยุดหน่อยค่ะ อุ๊ยเจ๊น่ารักสุดๆเลย ดูเจ๊หลับลืมตาเจ๊ลืมตาหน่อย
ก็ผมไม่นาน
เจ๊ลืมตาทำไมล่ะเจ๊อย่าลืมตาดี
เนื้อบางเบาซึมเร็วล้างเร็ว
อืม
เสกผมเสียเป็นผมที่นุ่มสวยครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มซื้อเลยที่ร้านสี่ดาวเพียงยี่สิบเก้าบาท
คิดว่าคุณไปเที่ยว ไม่
เจ๊ลืมตาเจ๊อย่าลืมตาเจ๊เจ๊ปะ ให้เจ๊ยืนอยู่ตรงนั้นไปเจ๊สวย เจ๊แกสวยนะ แต่คิดว่าเจ๊แกสวยไม่ได้เลย โอ้ดูเจ๊เดิน เจ๊อย่าเดินดีๆเลย
ของตัวยาโคบาลามินรักษาอาการชา
ไปบ๊ายบายนะเจ๊
จากประเทศญี่ปุ่นมีจำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปอ่านคำเตือน
โอ้ย บ๊ายบายนะเจ๊
อยากให้ถังความสะอาดรู้สึกเหมือนใหม่หูรู้ไหม
อ่ะให้เจ๊เดินเล่นๆไป
ผ้าไฮเออร์แล้วคลีนนิ่งซักกี่ครั้งก็ล้างถังให้สะอาดรู้สึกเหมือนใหม่
พี่ว่าเจ๊จะไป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 
จาก
ดูสิ เจ้าหญิงน่ารักมาก อยากเห็นเจ้าหญิงตอนเป็นเด็กอะ ได้เลยหนึ่งสองเฟิร์สอยู่แป๊บนึงนะหนึ่งสอง
อย่างด้วยแบรนด์
อ่ะเจ้าหญิงตอนเป็นเด็ก เจ้าหญิงตอนเป็นเด็กน่ารักมาก
ปลาก็ตาม ก็เป็น
นี่เจ้าหญิงตอนเป็นเด็กนี่ ไหน
น้ำปลาร้า
อยากเห็นจังเจ้าหญิงตอนเด็ก
ตราคนลำ อร่อยล้ำต้องลอง
เห็นน้องปิงตอน น่ารักตอนเด็กๆนี่ตอนเด็กน้องน่า
กลับมาช่วงนี้เรายังอยู่กับการมาต่อสู้เพื่ออาชีพเสริมจากการเปิดร้านยำของกิ๊กที่หวังจะช่วยจุนเจือสามีและครอบครัว
รัก
อยากเปิดร้านยำใช่
ไหนตอนเด็กๆจะพี่อยู่หน่อยสิตอนเด็กน่ารักไหม
เดียวตั้งแต่ ตั้งแต่
มาแล้วนี่ลูกตอนเด็ก
ทำงาน
ตอนเด็กน่ารักอ่ะ
อยากแบ่งเบา
เด็กเป็นเด็กเลยใช่ไหม นี่นี่เป็นเด็กน้อยเลย
รักเขามากไหม
จะเป็นผู้ใหญ่เหมือนเดิมได้ไหม ได้ หนึ่งสอง
ดูแล
อืมเอา
ก็เหมือนได้สามีคนนี้
อ่ะได้แล้วหนึ่งทีดีดี
เป็นครอบครัวตอนนี้ของเรา
เป็นผู้ใหญ่แล้วน่ารักอ่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าแหมเรา รู้สึกว่า
อืม warp อุ้ย
เวลาเห็นเขาทำงานหนักเราก็รู้สึก
warp ดิ warp ได้ไหมใครจะ warp ไป
เขาบ่นเหนื่อย
warp หน่อย หนึ่งสอง
ไม่เคยพูด ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยพูดเลยไม่เคยแบบว่าจะบอกว่าเหนื่อย
นี่คือ
ฉันทำงานมาเหนื่อยนะเธออยู่บ้านเฉยๆไม่เคย
ไม่ดีอ่ะ
อืม
ทำงาน
แล้ว